ยกเลิกศูนย์พักคอยแล้วก็เลยมอบให้หมู่เจ็ดเขาเลยอบตเขาไปสร้างให้ บ่คิดอีหยังมอบให้เป็นไปเลยอันนี้ก็ที่นี่มา ศูนย์พักคอยเขาจะติดกล้องวงจรปิด4จุด คือ จุด ในหม่องเขาลักนอนจุดรอบนอก ติดเฮ็ดหยังล่ะติเพราะว่าบางเทียนี่ คนหนุ่มคนวัยรุ่นวัยหยังถ้ามันติดแล้ว มันคนสิดื้อเนาะยามค่ำยามแลงมันจะลักหนีออกจากศูนย์ไปหากินเหล้ากินยาเฮาสิได้ฮู้เฮาสิได้เห็นเพราะว่าติดแล้วนี่บ่ต้องหาคนไปเฝ้าอยู่ถ้ามีคนสองคนผู้หญิงไปนอนอยู่ศูนย์นั่นอบตนี่สิจ้างอปพรไปสองคนสามคนไปนอนอยู่ ไปตั้งเต็นท์นอนอยู่หน้าแคมป์บ่แม่นไปนอนอยู่ปนอยู่กับผู้ติดเนาะไปนั่งอยู่ข้างมีการลักลอบหนีกันบ่ก็จะมาเปิดเบิ่งมาเปิดเบิ่งผมมาเปิดเบิ่งเป็นตาลูกโตนที่ว่าเด็กน้อยขวบกลัวไปอยู่กับพ่อกับแม่ แค่ขึ้นเนาะกวยลูกอยู่นั่นพ่อกับแม่นอนเฝ้ากลางมุ้งแล้วก็กวยลูก อยู่น่ะ14มื้อ จนพ่อกับแม่อาการดีขึ้น ลูกบ่มีอาการติดเลยผมงึดที่ตายว่าเด็กน้อยขวบกลัวนี่ภูมิต้านทานของเราคือแข็งแท้ ผมไปถามนายแพทย์เป็นว่าเด็กว่าซั่น ถ้าได้ดูดนมมารดาเนี่ย ภูมินมมารดานี่ที่มีภูมิคุ้มกันอย่างดีที่สุดเลยคักกว่าเขาฉีดวัคซีน คักกว่าฉีดวัคซีนแม่นละแม่ว่าซั่นแต่ว่าไม่ทุกคนเสมอไปว่าซั่นบางคนภูมิอ่อนในตัวเขาเองนี่ อ่อนแอมันก็ติด หลานสาวของผมด้วยกัน ในครอบครัวพ่อแม่พ่อติดแม่ติด คนงานอยู่ในนั้นติดพี่สาวเขาติดแต่หลานสาวน้อยบ่ติด มันอยู่กับภูมิคุ้มกันของคนหลังจากนั้นมาอบตเฮาเขาบ่ได้ออกประชุมประชาคมจักเดียวมัน3ปี6 63 64 65 3ปี3ปีแต่ว่า3ปีนี่เฮ็ดจังไดยังได้แผนไป เนาะจิกมาโทรมาเลย ประชาคมจักเทีย3ปีแต่ว่าแผน5ปีที่อยู่ในผมถืออยู่เนี่ยเอามาจากไส แรกๆเลยผมปีพ.ศ. 2548เกือบ20ปีก่อนผมเข้ามาอยู่ในองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสร้างออกประชุมประชาคมขอพ่อแม่พี่น้องแผน3ปี เนี่ยยัง66 67 68เอาเฉพาะ3ปีรัฐบาลเขาสั่งว่าให้ไปเฮ็ดแผน3ปีของตำบลของหมู่บ้านมาของชุมชนมาก็เฮ็ดให้เขา3ปีหลังจากเปลี่ยนรัฐบาลใหม่มาอีกมาเป่าอ่ะ3ปีบ่พอ เอา4ปี ก็เฮ็ด4ปีให้เขา แผนนี่ มาประชุมปั๊บ เฮ็ดแผน4ปี1 2 3 4ยัง66 67 68 69อย่างเงี้ย4ปี พ่อใหญ่ประยุทธ์เข้ามาบัด แผนยุทธศาสตร์ชาติ20 ปี แผน4 ปีบ่พอต้องเฮ็ด5 ปีว่าซั่นเล่มปึกมักหนาๆนี่ มาทีนึงขอแผน5 ปี ขอแผน5 ปีไปจัดทำแผน แต่ว่าอบตเฮานี่ถ้าบ่มีโรคภัยไข้เจ็บในลักษณะโควิดนี่อบตโนนธาตุเฮาสิออกประชุมประชาคมพบปะพ่อแม่พี่น้อง มาถามทุกข์ถามสุข ความต้องการพ่อแม่พี่น้องทุกปีทุกปี อันนี้คือกัน อันนี้กัน นี่พอเริ่มได้ฟ้าวออกฟ้าวออก เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดประเทศวังปลายปี65นี่พอเปิดประเทศปั๊บเอา วันที่1ถึงวันที่15กุมภาพันธ์นี่ สภาอบตสิเปิด เฝ้าออกประชุมประชาคมมาถามว่าปีหน้าเนี่ยความต้องการของพ่อแม่พี่น้อง11หมู่บ้านนี่แต่ยังที่คงเก่าอยู่ว่าอันที่แผนที่ผู้นำหมู่บ้านสอบตกรรมการบ้านเนี่ยเฮ็ดเขาไปให้เพราะว่าอบตบ่ได้มาประชุมถามพ่อแม่พี่น้องโดยตรงแบบนี้ว่า มื้อนี้ ก็คงจะแบบกระถินแอนเขาว่าเนี่ยเฮ็ดเร็วๆเร็วๆมื้อนี้จะให้จบใน4 3หมู่บ้านมื้ออื่นอีก3หมู่บ้านก็คงจะครบ11หมู่บ้าน อาทิตย์หน้าเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผนของผมก็สิไปเรียบเรียงวันบ้านนั่นเปลี่ยนดึงจากปี67ปี70ปี69เอามาไว้67 68 67เดี๋ยวนี้สีมาเบิ่งคักๆเลยกับปีหน้า67แต่ว่าปี66นี่พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านสำราญ หมู่สี่ได้อีหยังเนี่ยนั่นโอ้ได้หลายได้หลาย เพราะว่า ถ้าอบตเฮาสามารถที่ดึงงบตัวไหนมาเฮ็ดให้ ตัวไหนเร่งด่วนบ่ต้องอยู่ในข้อบัญญัติงบประมาณดอกขอให้อยู่ในแผน นายกก็สิมีอำนาจดึงออกมาเฮ็ดให้ได้ ปีนี้สำนักที่ได้เนื้อเลยก็คือ โคกป้ากุงถนนจากปากทางโคกป้ากุงเข้าไป เขตหนองยาวหนองยาวหมู่10เนาะอันนี้ มันเคยมีปัญหาแต่ก่อนที่ตัดถนนดินไป ต่างคนต่างข้านกันยังกันกับว่าได้เฮ็ดให้ร้อนจังหลังมาไปเฮ็ดให้แล้วก็เอาหินปูไปใส่ให้ อันนี้โครงการหนึ่ง ของปี มันปีงบประมาณเข้ามา666เลยปลายปี65มาต่อ66เนี่ย เราอีกโครงการหนึ่ง จากหน้า นายหนูเตนายหนูนายหนูพญหนูหนูนายหนูตรงปากทางโค้งตรงที่ไปวันไกลน่ะวันไกลนี่ มาออกหนองแสง มุมโรงเรียนด้านทิศตะวันออก แต่ก่อนนี่แต่ ผมเป็นเด็กน้อยอยู่เลยบ่มีรถมีล่าผมยางจากโนนธาตุที่ไปหนองเม็กผมก็ยางถนนเส้นนี่แหละมันมีทางเก่าอยู่ตรงโคกปากกรุงนี่โคกปากโคกตัวนี้ติดกับขอบหัวโรงเรียนนี่ ผมไปเบิ่งแล้วเอ๊ะ เส้นทางเส้นนี้ถ้าสมมุติว่าถ้าเฮาปรับปรุงให้มันดีขึ้นเดี๋ยวนี้เฮ็ดเป็นถนนดินไว้ ให้มันปีจักปีจักปีกว่า2 ปี ผมจะเอาหินคลุกมาใส่ให้ หลังจากคอสลอในบ้านเต็มหมดแล้ว ผมจะเอาคอสลอมาใส่ให้ตลอดสาย ผมจะเอาถนนบ้านสำราญเซนนี่เป็นสายเลี่ยงเมือง บ่ต้องโค้งมาหน้าวัดรถล่ารถใหญ่ๆหนักๆบ่ต้องมาเหยียบถนนหมู่นี้ให้มันพัง ผมจะให้เขาแลนจากหนองแสงมาตัดออกไปพุ่นเลยขันที่ไปทางโน้นท่าขันที่ไปทางปะไทยบ่ต้องโค้งเข้ามาทางประตูโค้งเฮาหน้าโรงเรียนมาทางนี้ มันที่มาเหยียบถนนของเฮาผุพังหมด ให้เขาแลนลัดออกไปถึงถ้าถนนดีบ่ว่าแต่รถใหญ่ มอเตอร์ไซค์รถน้อยมันนี่แล่นหมดเพราะว่าเขาขันเขามานี่มันโค้งเนาะ ก็โค้งหน้าโรงเรียนก็มาหน้าวัดก็ไปโค้งไปนั่นก็ไปออกยังออกเพราะถ้าถนนเส้นอันนี้ปั๊บ เราเรียนออกหนองแสงตรงไปเลย ตรงไปเลย ไปเลาะโรงเรียน ไปออกหน้าไอ้สวนพญาหนูน่ะหนู ตรงปากทางมองที่ไปบอนใจนะผมโครงการของผมเนี่ยคิดว่าในสมัยของผม3-4 ปี ผมจะเอาตัวนี้ให้มันเป็นถนนคอสลอให้ได้แต่ว่าปีหน้าถ้าสมมติว่าตัวนี้แน่นแล้ว ผมจะเอาหินคลุกให้ลงไปก่อนงบประมาณถ้าเป็น คอสลอถนนคอนกรีตมันใส่งบประมาณหลายร้อยเมตรหามันจะต้องเฮ็ดให้กว้างจักหน่อย มันเป็นถนนสายต่อไปมันจะเป็นถนนสายเมนสายรถใหญ่มันจะแล่นสวนกันได้บ่ต่ำกว่า5 หรือ 6 เมตรความกว้างนะอันนี้ โครงการที่สองที่เฮ็ดให้โครงการที่โครงการหนึ่งเนี่ย ตรงหนองควายน้อยไปเห็นในก่อนบ่แต่ก่อนผมก็ยังบ่ฮู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเห็นแต่ผู้ใหญ่บอกว่าหนองควายน้อยเขาไปปลูกต้นไม้ต้นหยังอยู่หนองควายน้อยเอาทั้งคุณก็บ่มีตรงไหนมันอยู่ตรงไหนผมว่าโอ้มันอยู่ตรงเนี่ย ตะเวนออกบ้านเฮาเนี่ยหนองควายน้อยแต่ติดกับถนนที่ผมมาเนี่ยเขามาหน่อยนึง อันหนองควายน้อยนั่นมันจะ มีซอยน้อยๆถนนน้อยๆก็ปะที่สาธารณะมองเขาไปปลูกต้นไม้มันมีทางน้อยไป ผมก็ไปเฮ็ดร่องยกเป็นรูปถนนไปให้แล้ว อยู่หน้าบ้านของพ่อใหญ่เข้มบุภาก็เป็นคนบ้านแต่ผมถือกันดีกับผมเอาพ่อใหญ่เข้มแล้วไปอยู่กรุงเทพเข้มบุภาสุข ผมก็ไปเฮ็ดเป็นรูปถนนมาให้แล้ว ก็ว่า พยายามที่ให้เฮ็ดให้มันหมดมองที่เฮ็ดที่นี่อีกโครงการหนึ่งของปี66เฮาสิเฮ็ดต่อไปก็คือ เส้นทางจาก หน้าพญายสมหมายแก้วนอกลงไปกุฎโพดอันนี้เป็นถนนคอนกรีต ปี66นี่งบประมาณพร้อม เดี๋ยวนี้ผ่านสภาอบตแล้ว อยู่ในขอบัญญัติงบประมาณ สามารถที่จะ ดำเนินการได้แล้วถ้าผมไปดูว่างบมีผมก็จะมาเฮ็ดให้ อันนี้โครงการหนึ่งโครงการเป็นโครงการที่สามโครงการที่สี่ผมประสานกับทางท่านผู้ใหญ่บ้านกับท่านสอบตมาแล้วว่า โครงการหนึ่งผมจะเฮ็ดให้เป็นถนนดินตั้งแต่โคกป่ากุมเป็น10เกือบ10 ปีแล้วล่ะ บ่ลงรอยกันจักเที่ย ทางฟังทางนี้ก็ไปค้านทางพุ่นบ่ให้เฮ็ดทางพุ่นก็มาค้านทางนี้บ่ให้เฮ็ดคือจากหน้านายสวัสดิ์นามมาลงห้วยเซ่ ฮู้ว่าถนนเส้นนี้อยู่ไส ลงไปห้วยเซ่เนาะ อันนี้ผมบอกว่าให้ทางผู้นำหมู่บ้านเฮาเนี่ยครับผู้ใหญ่ว่าครับสอบตครับกับผู้ซอยหยังไปเคลียร์เจ้าของพื้นที่สองข้างเด้อถ้าเคลียร์ได้แล้ว ผมที่มาเฮ็ดถนนดินให้ก่อน เพราะว่าแรกๆเลยเฮาจะไปเฮ็ดเป็นหินถนนหินคุกอีหยังบ่ได้เพราะว่าถนน เฮาต้องเฮ็ดยกเป็นลูกถนนขึ้นมาให้ดินมันแน่นพอดินมันแน่นปั๊บนี่ ดินแน่นหรือมันจะเละก็ตามเฮาก็เอาหินคลุกปีหลังต่อไปเอาหินคลุกมาลงอย่าไปอย่ามามันจะแน่นบาดฝนตกมามันก็ไหลลงสองข้างทางลงไปให้หน้าถนนเฮาสิไปสิมาสัญจรไปมาก็สะดวกเพราะฉะนั้นปีนี้ถ้าตกลงกันได้ปั๊บ สำราญเน้นๆเลยกับ หาโครงการ โครงการหนึ่งกับ หินคุกโคกปลาคูมหินโครงการที่สองกับหน้าจากสวนนายหนูไปออกหนองแสง เลาะโรงเรียนโครงการที่สามก็ ถนนน้อยหนองไฟน้อยเป็นรูปถนนโครงการที่สี่ก็ คอนกรีตจากหน้าผู้ซอยสมหมายลงกุฎพระโพธิ์ โครงการที่หาถ้าบ่มีปัญหา จากหน้านายสวัสดิ์น้ำมาลงห้วยเซ่หาโครงการหลายกว่าทุก หมู่บ้านแต่ว่าจะไปบอกให้เขาฟังเด้อเดี๋ยวจะว่า โอ้ยนั่นๆ แม่หมู่หกเขาแนมอยู่มึงไปกับที่ขอคือกันล่ะ ที่ได้จะหมู่สี่ที่หมู่หกที่เอาเดียว ครับเห็นว่าครับ ถ้ามีงบผมเฮ็ดให้ เราก็บ่เรียกที่รักมักที่สั่งมันจะไปหน้าไผก็ตามว่าแต่เป็นที่สาธารณะ แต่ว่าถ้าเป็นที่ส่วนบุคคลบ่สามารถที่ไปเฮ็ดให้ มีอยู่เขตหนึ่งอยู่สี่หมู่บ้านผม อยากได้ไฟขยายเขตขยายแต่ว่าไปขยายไปฮอดประตูบ้านหน้าบ้าน ที่นี่บ้านประตูบ้านจักเฮียนเนี่ย มันไกลกันวะเนี่ยอยากขอให้อบต.ไปปักเสาปูนให้ในเขตบ้านผมว่าโอ้ยขอโทษหลายๆตัวเฮ็ดบ่ได้ คันที่ส่วนบุคคลนี่เอาเงิน งบประมาณของอบต.มาเฮ็ดให้บ่ได้เงินตัวนี้มาจากไส ก็มาจากซุมเฮานี่แหล้วพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศ70กว่าล้านคนนี่เสียภาษีไปเสียภาษีไปปั๊บรัฐบาลก็แบ่งไปอำเภอจังหวัดนู่นจังหวัดนี่แบ่งตกลงมาหาอบต.เฮา เงินหมู่นี้ก็สิเฮ็ดให้สาธารณประโยชน์เท่านั้น สิไปเฮ็ดส่วนบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง เป็นของนายก คณะนายกเป็นขี้ตมอย่างหยัง สิเอาอบต.ไปโดยที่ว่า ประชุมสภาบ่ฮู้เห็นบ่เห็นบ่ได้ ไปเอาเฮ็ดไป เคยได้ยินสส.ชัยภูมิแต่ก่อนบ่หลายเป็น10กว่าปีมาถนนควายเดินว่าซั่นเพราะว่าที่เจ้าของอยู่ทงอยู่ทาบ่มีไผเที่ยวมีแต่ที่เจ้าของเบิดเนี่ยคนเขารวยเนาะเขากวนซื้อที่เฮ็ดถนนลาดยางไปวะนี่ เขาโจมตีโจมตีโจมตีว่าโจมตีเฉพาะหมู่บ้านบ่นี่เขาไปออกสื่อ ผู้ทั่วประเทศว่า รัฐมนตรีผู้นี้สสผู้นี้เอางบประมาณ ที่ได้มาเนี่ยไปเฮ็ดทางไปหน้าเจ้าของแม่นอยู่เฮ็ดที่สาธารณะแต่ว่าผู้อื่นบ่ได้ประโยชน์พอคุ้มกับเงินที่ลงทุนไปลาดยางเนาะกิโลหนึ่ง3 ล้าน4 ล้านลงไปก็มันแม่นหน่อยกิโลบัดเป็น10กิโล10กิโลก็30-40 ล้านนี่อันนี้ผมบ่เฮ็ดเลยผมเข้ามา10กว่าปี17ปีกว่าผมอยู่ในนี่การคอร์รัปชันแนวหมู่นี้บ่เอาบ่เอาเพราะว่าถ้าบ่ซั่นผมบ่ได้อยู่โดนปานนี้เนาะเพราะฉะนั้นมื้อนี้ ก็ให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง พิจารณาเอาว่าโครงการของปีหน้า67นี่แต่ว่าปี66นี่ตามที่ผมว่านี่ก็คือที่ได้เท่านี้ก่อนเนาะนอกจากว่า ถนน เส้นหน้าในหนูไปหนองแสงนี่ให้มันเลื่อยปีไปแล้วให้มันแน่นไปแล้ว คันมันอยู่ในเขตปี66อยู่นี่ถ้ามีงบอาจจะเอาหินคลุกมาลงให้เพราะว่าอยากให้ดินตัวนี้มันแน่นให้ถนนตัวนี้มันแน่นรถไปรถมาไปเหยียบมันจะบ่จมบ่เป็นคลองรถเนาะบ่เป็นคลองรถเพราะฉะนั้น ที่มานี่ผมก็สิบ่เว้าหลายเพราะว่า น้องๆเขาว่า พนายกจะไปนั่นหลายเด้อเพราะว่ามันจะต้องไปทางอื่นต่ออันนี้ก็คือบ่ได้ไปทางอื่นช่วงก่อนเที่ยงนี่คือเรียบเสร็จแล้วปั๊บก็พักจนบ่ายหนึ่งก็จะไปบ้านกกสูงต่อกกสูงได้ยินผมประกาศผมลืมไปว่าเห็นมีกกสูงอยู่2คนไปว่าบ้านสำราญได้หลายโครงการที่บ่ยอมมีได้เดี๋ยวร้องนะเลขา ที่บ่ยอมเยอะนั่นกัดเขียวใส่กันก้อนเยอะไปนู่นเถอะผมก็จะขอกันล่ะ บ่เป็นหยังถ้ามีงบถ้าเพื่อส่วนรวมผมเฮ็ดให้ได้เนาะไปขอก็รับพิจารณาเพราะฉะนั้นก็ให้เฮามากันมากองที่อันเอาไปเนี่ย67นี่มันมีอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าจะว่าอ่านให้ฟังว่าโครงการในเดียที่ชาวบ้านสำราญเฮาเสนอไปปี67ปีหน้า เราเฮาที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เด้ สมมติว่า อันเขาเขียนไป 2-3 โครงการ4โครงการก็ตามอยู่ในกระดานป้ายนี่ เอ๊ะ คุยกันว่า ถนนเส้นนั้นมันพังคือบ่ออกเส้นนี้ก่อนเส้นนั้นคนเที่ยวหลายตัว เสนอได้ครับเสนอขึ้นมาเพิ่มเติมได้ เสนอจากโครงการกันเสนอขึ้นมาของไผก็ได้เสนอขึ้นมาเสนอขึ้นมาแล้วสุดท้ายเจ้าหน้าที่ผมก็จะบอกว่าพี่น้องหมู่ซีทุกท่านครับวันนี้ ทุกท่านค่ะเนาะผู้หญิงเนาะเจ้าหน้าที่นิเคราะห์ผมเป็นผู้หญิง โครงการที่อันเก่าอันใหม่รวมมาแล้วเท่านี้เท่านั้นเด้อ เขาก็บ่ฮู้ว่าที่เอาโครงการใดก่อนสำคัญก่อน1 2 3 4บ่ฮู้เขาจะไปเฮ็ดเลยเพราะว่าเขาบ่ชำนาญกับพื้นที่ว่าที่เอาอันใดมาเป็นที่1ที่2ที่3ก็ให้ซุ่มเฮาอยู่เจ้าของพื้นที่หมู่4นี่ละ เพิ่นบอกว่าถนนโครงการนี้ท่านผู้ใดเห็นสำคัญว่าจะให้เฮ็ดอบต.เฮ็ดให้ คันแม่นจะอยู่ในใจเจ้าของก็ยกมือถ้าบ่อยู่ในใจเจ้าของก็เอาไว้แนมเบิ่งว่าไว้โครงการต่อไปก็ได้ สมมุติว่าผม เบิ่งกับเขานี่ก็เกือบ50-60คนถ้าคน60คนโครงการที่1ก็ยก60โครงการที่2ก็จะเอาหมดทุกโครงการ60หมด ก็บ่ฮู้อีกว่าโครงการใดอันดับ1อันดับ2ที่ได้มาจับสลากกันคะแนนทอกันเนาะ ให้มันลดหลั่นกันคะแนนนึงก็หัวอันนั้นเหนือกว่าคะแนนนึงก็เป็นผลที่ผมชนะคะแนนหน่อยๆก็ยังได้เป็นนายกเนาะ คะแนนเดียวก็ได้ โครงการเนาะเอาสิเนาะกติกามันเนาะ คือว่าต้องชนะหลายชนะคะแนนเดียวเอาแบบผมชนะเนี่ยนะมันบ่หลายดอกก็ได้เป็นที่เก่านะ <laughs> ครับเอาที่คือผมที่บ่เว้าโดนเวลาจำกัดนำอยากเว้าหลายอย่างนะ น้องๆเขาก็ยินมาเว้าเรื่องขยับเปียกขยับเปียกก็คงบ่มีปัญหาบ้านเฮาเฮ็ดกันอยู่แล้วทีมบ้านสำราญหมู่4ผมไปประชุมอำเภอหมู่พวกปลัดพวกนายพวกหยังก็ว่าโอ้ หมู่4ก็เข้มแข็งเนาะต่อไปจะเป็นศูนย์เรียนรู้วางได้ครับ วางเลยเอาถาม โอ้น้ำท่วมนาน้ำท่วมนาเดี๋ยวค่อยเว้ากันเอาท่วมนาเกษตรเขาจดไว้แล้วเดี๋ยวนี้ท่วมอยู่บ่ครับ โอ้ท่วมเดี๋ยวนี้สูบกินปลาให้เนาะโอเคโอเคเดี๋ยวนายกจะเอาเครื่องสูบไปกินปลากันได้เฮา โอเคโอเค น้ำท่วมนาเกษตรเขามาดูแลแล้วล่ะเนาะ โอ้เอาเป็นว่าสำหรับผมกับคงที่พบปะกับพ่อแม่พี่น้องเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะเอาไว้ให้โสกันเลี้ยงโครงการแล้วมีอย่างเขายังมากันอีกครับ ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหมู่สี่บ้านสำราญครับอุ่นหนาฝาคั่งอีหลีเนี่ยเต็ม เครื่องหนึ่งวะกันเกือบแล้วนี่ ครับเราช่วงนี้ก็ฝนตกอากาศเย็นพอดีๆก็บ่ถึงจะหนาวเนาะแต่ว่าระวังในฝนนอกฤดูกาลเนี่ยอาจจะไปตากแล้วก็เป็นหวัดเป็นหยังให้เฮาสุขภาพบ่ดีครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อครับสวัสดีครับ